สวัสดีค่ะ สบายดีตอนเช้า วันที่สี่ ตุลาคมสองห้าหกแปด เนาะแม่เพ็ญมาทักทายสบายดีตอนเช้าอยู่ที่นครพนมนะคะ เอฟ ซี นะคะ มาเมื่อวานนี้ตอนประมาณออกจากบ้านบ่ายนะคะ บ่ายหนึ่งพอดีแล้วก็มาฮอดที่ประมาณบ่ายสี่โมง สี่โมงกว่าเนาะ นะคะ กะเมื่อคืนนี้บ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าคำแพงจองแข้งจองขาอยู่นะคะ บ่ได้ถ่ายคลิปไว้ให้เบิ่งตอนบรรยากาศตอนคืนงามงามค่ะ ไฟแสงสีเนาะ งามแฮง แล้วก็เลยบ่มีเวลาเนาะตอนกลางคืน ตอนเช้าก็ได้มีเวลาแล้วก็จะมาเอาบรรยากาศ สวยๆงามๆที่นครพนม ปู่ศรีสัตนคราชนะคะ สาธุเด้อปู่เนาะ ลูกหลานมาฮอดมาถึงแล้วก็ให้ลูกให้หลานทุกท่านทุกคน ดวงเปิดโชคเปิดการงานเปิดเนาะค่ะ ขอให้ปู่เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์เปิดสินให้ลูกเด้อเนาะ นี่ค่ะ เรือไฟสายน้ำแห่งมิตรภาพเนาะ อันนี้จะเป็นเรือไฟตั้งโชว์เพิ่นเนาะ คลิปนี้แม่เพ็ญกะ จะมีแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหก อ่า ตุลาคมสองห้าหกแปด ของอาจารย์ตี๋แปดริ้วชุดบนมาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อค่ะเนาะ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกเซียนทุกอาจารย์สู่ไปนำกันคือเก่านะคะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดอยู่แล้วเนาะ ค่ะ เรือศรัทธาแก้วมุกดาหาร อ่านถูกบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยนำค่ะว่าบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะ ภาษาไทยก็บ่ค่อยเก่งปานใด คล่องแหน่บางตัว บางตัวก็บ่คล่องนะคะ อันนี้เรือศรัทธา อิหยังก็ รามหานที่น่ะ ถูกบ่ ศรัทธามหาหาร เออ มหานาที โอ้ย โอ้ย งึดเจ้าของหลาย อ่าน อ่านอันตัวนั้นก่อนเนาะค่ะ เรือศรัทธามหานาที ขอโทษหลายๆ โอ้ มีเงาะป่าเต้นอยู่ มีเงาะป่าเต้นอยู่ รอแล้ว เงาะป่าบ้าใบ้มาเต้นอยู่แต่เช้าแท้น้อ เมื่อคืนนี้ ว่าสิถ่ายอัน เด็กน้อยเล่นกลองเนาะค่ะ ให้เบิ่ง แต่ว่าบ่ คำแพงจ้องจ้อง คำแพงดึงแขนบ่ถ่ายบ่ถ่ายอยู่หั้น นะ เดี๋ยว ไปข้ามถนนก่อน นี่รถเยอะ มากินข้าวต้มตอนเช้ากันนะ กาแฟตอนเช้ากันนะ เด็กน้อยนักเรียนเตรียมไปโรงเรียนก็ออกมาเดินเล่น ลานปู่ ศรีสัตนคราชกันก่อนเนาะ โอ้เพิ่นมีงานอิหยังบุเอาเด็กน้อยนักเรียนแล้วก็ พิธีอิหยังเพิ่นจักอย่างนี่แหละเนาะ นะคะ อ่ะมากราบปู่ไหว้ปู่กันก่อนเนาะ โอ้ สวยงามมาก แสงพระอาทิตย์กำลังขึ้นด้วยเนาะ อ่ะขอพรนะเด้อ เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะ ขอพรจากปู่เนาะ อยู่ไทยอยู่ไสกะยาอยู่ไกลอยู่ไกลกะยาเนาะถ้าเรามีความ เชื่อและศรัทธา ก็จะบังเกิดนะคะ มันอาจจะมีงานเดินในอย่างฉันจักอย่างขบวน เพิ่นจักอย่างแหละเนาะ จะขึ้นไปบูชาดอกไม้ ไหว้ปู่ก่อนนะคะ อ่ะตามนี้เนาะคลิปนี้ก็ จะพา เอฟ ซี ทั้งช่องไปเบิ่งตัวเลข แนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ตี๋แปดริ้วชุดบนอย่างเดียวนะคะ เบอร์ห้องนะคะ เบอร์ห้องหนึ่งศูนย์สามนะคะ เอฟ ซี เมื่อคืนนี้นอนห้องเบอร์หนึ่งศูนย์สามเนาะ
สวัสดีค่ะ โอ้ลูกชายลูกสาวค่อย ลูกสาวค่อย
มาขึ้นจะบูชา ดอกไม้ไป ไหว้ปู่ก่อนว้าวนั่งโค้งขึ้น ทางนี้สวย สวยงามมาก นี่ค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้มาจุด เรือไฟเล็ก ใส่เรือไฟ ตามปีเกิดนะคะ ตอนกลางคืนตอนกลางคืนงามงามค่ะตอน เนาะสี่ห้าโมงเย็น อากาศเย็นๆเพิ่นเริ่มแสดงนั้นแสดงนี้ แม่น้ำโขงเต็มฝั่งเลย แม่น้ำโขงเต็มฝั่งเลย เห็นเนาะ แถวข้างล่างนี่ตะกี้ย่างได้เนาะแต่เดี๋ยวนี้ย่างบ่ได้แล้ว น้ำเต็มหมด เนาะ โอ้ยสวยงามมากค่ะองค์ปู่ สาธุสาธุสาธุ ลูกคิดหยังปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้บังเกิดได้ประสบผลสำเร็จทุกอย่างเด้อปู่เด้อ นี่นะคะ พักโรงแรมนี้นะคะ เอฟ ซี ห้องเบอร์นี่ค่ะ เบอร์ห้องหนึ่งศูนย์สามนะคะ นี่ค่ะ เอ หนึ่งศูนย์สามงามบ่ค่ะ งามบ่ <laughs> ถ้าผู้ใดงามว่างามก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกได้เด้อจ้าเนาะแต่ว่าแม่เพ็ญก็หยิบลอตเตอรี่ไว้อย่างละใบแล้วล่ะเนาะ กันไว้ค่ะ คืออันตอนไป บางแสนตอนนั้นเนาะบ่ได้ซื้อไว้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบเดียวถูกจ่อยนะคะ อันงวดนี้ก็มาทำบุญนำแล้วก็นั่นนำเนาะก็เลย เอาเลขห้องมาฝากนะคะ แล้วก็ไปเบิ่ง ตัวเลขแนวทางของอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะคะ ชุดบนเนาะเข้าไปเบิ่งในห้องเนาะ มาเบิ่งคำแพงเฮ็ดหยังอยู่ เตรียมตัวแล้วค่ะ จะกลับแล้ว คำแพงแกงส้มทำอะไรคะ อาสวัสดีจ้าหน่อยสิ คนสวยบ่สบายเนาะคนสวย สวัสดีจ้าจ้าสวัสดีจ้าแล้ว บ่สบาย โอ้ยบ่สบาย เหงียดหลาย
ร้อนมากเลย
บ่สบายร้อนไปไหนมา
ไปเดินชม
ไปเดินชมริมโขงบ่
ถ่ายคลิปถ่ายเรือ
อืม ร้อนบ่ เพิ่นตื่นแต่เช้าเนาะเจ้าของไปแดดออกแล้วมันก็ร้อนตัวเนาะจนเก้าโมงแล้วยังย่างไปมันก็ร้อนแล้วเนาะ มาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ชุดบนนะคะ ของอาจารย์ตี๋แปดริ้วเนาะมีคนขอมาค่ะ ก็เลย พอดีอาจารย์ส่งมาให้ก็เลยได้ทำคลิปลงให้นะคะ อ่ะผู้ใดที่อยากได้ชุดบนนะคะ ของอาจารย์ตี๋แปดริ้ว หรือว่าเลขวิ่งท่าน้ำนนท์มาวันไหนเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ แต่วันที่วันนี้คลิปนี้เอาชุดบนไปก่อนนะคะ อาจารย์ให้มาบนเด่นห้ากับแปดนะคะ แต่ว่าให้วิ่งบนห้าเม็ดเดียวล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเพิ่นว่าเนาะ ส่วนหลักร้อยให้มาแปดกับเจ็ดนะคะงวดนี้หลักสิบบนก็ให้มาห้ากับแปดหลักหน่วยบนให้สามกับหกนะคะ อาจารย์ให้ชุดสามตัวบนมีสามชุดด้วยกันก็คือ แปดห้าหกเจ็ดห้าสามแปดหนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็เพิ่นวงกลมเน้นให้ที่เจ็ดห้าสามเม็ดเดียวนะคะ ส่วนชุดสองตัวบนมีห้าสามห้าหกแปดสามแปดหกเน้นที่ห้าสามนั่นเองนะคะเนาะ ของอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะคะ ชุดบนเอาเฮ็ดหยังล่ะคุณพหัส
ปักเลย
เอ่อ เอาใส่ถุงเอาใส่ถุงไปไว้ ในรถเรื่องเย็น
กินยาก
เอาก็เอาไว้ในรถมันก็ละลายตัว นี่เนาะ อ่าแคปหน้าจอเด้อ อันนี้เป็นชุดบนนะคะ ของอาจารย์ตี๋แปดริ้วเนาะ เพิ่นให้เด่นบนมาหากับแปดนะคะ วิ่งบนเด่นอ่าวิ่งบนห้าเม็ดเดียวล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ ส่วนหลักร้อยบนมีแปดกับเจ็ดหลักสิบบนมีห้ากับแปดหลักหน่วยบนมีสามกับหกสามตัวบนให้มาสามชุดก็คือแปดห้าหก เจ็ดห้าสามแปดหนึ่งเจ็ดเน้นที่เจ็ดห้าสามส่วนอ่า สองตัวบนมีห้าสามห้าหกแปดสามแปดหกก็เน้นที่ห้าสามเม็ดเดียวนะคะ อันนี้ค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็จัดไปเนาะ ทุกทุกอย่างก็เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะคะ ทุกตัวเลขทุกเซียนทุกอาจารย์มีเข้ามีหลุดเนาะ เอฟ ซี ทั้งช่องพิจารณาเอาค่ะแม่เพ่นก็มีหน้าที่นำเสนอ ทุกเซียนทุกอาจารย์ก็มีหน้าที่ทำสูตร เอามาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อค่ะอ่ะ คลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ